สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามครับ ในคลิปนี้ครับผมจะพามาร้านของหวานในย่านนี้กันนะครับ จะมีร้านอะไรกันบ้างก็ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ที่แรกเราไปที่ Siam เซ็นเตอร์กัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสองของ Siam เซ็นเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวร้านแรกนะครับ อยู่ตรงสุดทางเดินตรงนู้นเลยนะครับผม แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับถึงแล้วนะครับใกล้ๆกับร้านซิสเลอร์นี้นะครับ นี่ก็คือร้าน nose tea นี่คือหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ก็ คิวน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็เข้าไปสั่งเลยนะครับ มันก็จะเป็นเมนูต่างๆของร้านนะครับ นี่มีตามนี้เลยพร้อมป้ายราคาแล้วก็เลือกระดับความหวานได้ ตามนี้นะครับ ผมก็สั่งเป็น nose tea signature นี่ก็คือใบเสร็จแล้วก็เป็นบัตรคิวด้วยนะครับ ได้คิวที่ สี่สิบ ครับผมตอนนี้คิวอยู่ สามสิบเจ็ด แล้วก็เดี๋ยวรอไม่นานก็ได้กินกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งรอด้านข้างร้านกันก่อนนะครับ จะบอกว่าครั้งแรกที่ผมมาเนี่ย วันนั้นเป็นแบบช่วงบ่ายๆก็คือแบบคิวยาวมาก ยาวแบบที่ต่อเนี่ยยาวถึงแบบทางเดินข้างนอกเลยนะครับ แล้วก็คนที่สั่งก็คือไม่ได้ว่าสั่งแล้วแบบสักพักหนึ่งจะได้นะ สั่งแล้วต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
Oh my god.
ถึงจะได้ โอ้โหแบบ เยอะมากพีคมากๆจริงๆตอนนั้นเป็นแบบช่วงบ่ายๆตอนนี้ก็เลยมาเช้าๆหน่อยนะครับ คนยังไม่เยอะก็คิวน้อยอยู่ก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะได้แล้วนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งกินที่ร้านเลยนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีเป็นไข่มุกเม็ดเล็กๆอยู่ด้านล่างแบบนี้ เดี๋ยวชิมตรงชั้นบนก่อนนะ ชั้นบนคือจะเป็นแบบเป็นครีมชีสนะครับนี่ ก็มีความ มันๆไม่หวานนะครีมชีสไม่ได้แบบไม่ได้มีความหวานแต่แบบ มันๆเอาไว้ตัดตัดหวานข้างล่างอะไรแบบนี้ แล้วคือตัวเนื้อชาเขาเนี่ยเป็นแบบเป็นชาปั่นนะครับเป็นแบบเป็นน้ำปั่นอะเป็นชาปั่นละเอียดมาเลยแบบ smooth ดีเลยนะครับ แล้วก็ผมสั่งหวานห้าสิบนะก็คือจะ หวานห้าสิบนี่ก็รู้สึกไม่ค่อยหวานแล้วนะถ้าเกิดแบบสั่งน้อยกว่าห้าสิบเนี่ยผมว่าจืดเลยนะ หรือใครที่ชอบหวานหน่อยก็คือสั่งแบบหวานปกติก็คือหวานร้อยเลยแล้วกันเนาะก็จะแบบได้ลดความหวานหน่อยแต่ว่าถ้า ไม่ชอบหวานมากเลยหวานติดไปนิดๆก็ห้าสิบก็โอเคแต่ถ้าน้อยกว่าห้าสิบผมว่ามันจืดไปแล้วเดี๋ยวจะกินไม่อร่อย ส่วนตรงเม็ดไข่มุกเนี่ยก็จะเป็นแบบเม็ดเล็กๆเลยกินแล้วแบบคล้ายๆ feel รู้สึกเหมือนแบบอะไรนะสาคูอะ <laughs> เม็ดเล็กๆแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้มีความหวานนะครับไม่ได้มีรสชาติหวานอะไร แล้วก็มีความนุ่มแบบนุ่มละมุนดีเลย นี่นะครับมีเม็ดไข่มุกให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นเม็ดเล็กๆกินง่ายครับผมแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะแบบกลืนๆได้เลยเพราะว่าเม็ดเล็กมากแล้วก็นุ่มไม่เหนียวครับ เนี่ยเวลากินด้วยกันกับตรงที่เป็นชั้นชั้นชีสแล้วก็น้ำชาแล้วก็ไข่มุกเนี่ยก็คือแบบเข้ากันดีเลยนะครับ ขอตัวไปกินก่อนนะ โอเค ร้านแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันต่อครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Siam Square วันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ร้านที่สองเลย อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะมากินไอติมกัน ไอติมของ blendies นะครับ นี่ เป็นแบบไอติมพิทาชิโอเลย เราเข้าไปดูเมนูกันครับ เมนูจะมี ice cream ตามนี้นะครับ ก็มีเป็นราคาตามนี้ครับผม มีเป็นถ้วยหรือเป็นโคนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมสั่งนะครับ นี่ผมก็สั่งเป็นรส pistachio นะครับ ก็คือจะเป็น ice cream พรีเมียมนะครับ ถ้าเป็น ice cream อื่นๆที่ไม่ใช่พรีเมียมเนี่ยจะเป็นราคานี้นะครับ ร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ย basic signature นะครับ ถ้าเป็น premium signature นี่หนึ่งสกู๊ป โคนแล้วก็ท็อปปิ้งนะครับ ก็คือ สองร้อยสิบเก้า บาท นี่ผมก็สั่งแบบตามนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็คือ pistachio ที่เขาจะมาคลุกกับ ice cream ของเรา อันนี้ก็คือโคน ice cream นะครับ ที่เขาทำให้ สดใหม่เลยทุกชิ้นเลยนะครับ นี่ทำกันสดๆแบบนี้เลย แล้วก็นี่เป็น ice cream รส pistachio นะครับ รสพรีเมียมที่ผมสั่งนะครับ แบบนี้ สามารถขอเขาชิมได้นะครับ ทุกรสเนี่ยเผื่ออยากรู้ว่าแต่รสชาตินี้เราจะชอบไหมหรือว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างก็ขอชิมก่อนได้นะครับ แล้วก็จะมาคลุกกับ ถั่วพิทาชิโอบดแบบสดๆแบบนี้เลย โอ้โห จุกๆเลยนะครับ ช่ำๆกันไปเลย จัดเต็มมากๆ โอ้โห อัดให้แน่นคุ้มมากๆเลยครับ นี่ แล้วก็ ผมเพิ่มวิปครีมด้วย ช่ำๆครับ ช่ำๆ <laughs> ยังไม่จบครับ เดี๋ยวก็โรยผงพิทาชิโอให้อีก เอาไปเลยให้คุ้มๆนะครับ ขอบคุณครับ นี่ได้แล้วนะครับ นี่โคนไอติมคือแบบอุ่นๆเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยกิน อืม วิปแบบ นุ่มละมุนละลายในปากเลยนะครับ แล้วก็ถั่วพิสตาชิโอแบบมันๆดีนะครับ เดี๋ยวขอช้อนเขาตักได้นะครับ เผื่อแบบใครกัดแล้วอาจจะเลอะก็ขอช้อนเขาได้ครับ <laughs> นี่กัดโดนรสพิสตาชิโอนะครับ ก็ อืม ไม่หวานมากนะ แบบ กัดเข้าไปแล้วคือ คือโดนถั่วเต็มๆแหละมันก็จะมีความมันๆ แล้วก็รสไอติมคือแบบหวานนิดๆ ไม่หวานมากกำลังดีนะ กินกับถั่วที่มันๆแล้วก็แบบเข้ากันดี เราก็คือยืนกินอยู่ตรงหน้าร้านเขาเลยเนี่ยแหละ <laughs> ผมว่าไอติมเขาสกู๊ปใหญ่เลยนะครับเนี่ย เทียบกับหน้า ใหญ่เลย จุกๆแน่นๆ แล้วก็พิทาชิโอแบบจัดเต็ม เนื้อ ice cream ก็จะแบบไม่เหนียวไม่แน่นมากนะครับกำลังแบบเป็นความครีมกำลังแบบพอดี texture ครีมกำลังพอดีพอดี แล้วก็ตัววาฟเฟิลโคนเขาแบบไม่ได้แข็งมากนะ มีความแบบกรอบกำลังพอดีพอดี ไม่ไม่แบบ ไม่นุ่มเละแล้วก็ไม่ได้แข็งไม่ได้แข็งจนเคี้ยวยากเกินไปครับ นี่ครับทุกคนแล้วเขาก็จะมีรส special ของแต่ละเดือนด้วยนะครับ แต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมมาเนี่ยจะมีเป็น เอ่อสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ชีสอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็รสอื่น ที่แนะนำก็จะมีเป็นวานิลานะครับ จะเป็น เอ่อเกาลัดผสมวานิลา นี่แล้วก็ fresh milk แบบนี้นะครับรส signature ของเขา อร่อยดีครับ ลองมาชิมกันได้นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับร้านที่สองไปเดี๋ยวเราไปร้านที่สามกันต่อ แล้วก็สำหรับร้าน blendies นะครับ ถ้ามาง่ายๆผมแนะนำก็คือ เรามาทางเดินทางสยามนะครับ ถนนกลางสยามแล้วก็เดินมาทาง Siam Square วันตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปประตูตรงนั้นเลยเนี่ยประตูโซนแฟชั่นโซนตรงนี้นะครับ ผ่านประตูเข้าไปก็คือร้าน Blendies เนี่ยอยู่ขวามือเราเลยนะครับ แบบเนี้ยอยู่ติดกับประตูตรงนี้เลย ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ centralworld แล้วนะครับ มาอยู่ที่ชั้นสามของ centralworld ครับ ร้านที่สามนี้ก็คือจะมากินร้านนี้ครับ ข้างหน้านี้เลยนะครับ ร้าน milch ครับ ร้านนี้ก็คือจะอยู่ทางฝั่งเนี่ยใกล้ๆกับทางเข้าตัว ห้างเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ที่โซนนี้ที่จะมีเป็นแบบ ร้านอาหารต่างๆ มี Starbucks อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อยู่ชั้นสามก็ร้าน milch ก็คืออยู่ตรงโซนด้านนี้ครับ นี่ก็จะเป็น display ตัวอย่างเมนูที่มีขายให้ได้ดูนะครับ มีทั้งของคาวของหวานนะครับ เนี่ยมีแบบ cheese cake เป็น cup แบบนี้นะครับรสมัทฉะรส ชีส original ครับ หรือรสช็อกโกแลตแบบนี้ครับผม มีเป็นเมนูแบบ ice cream โคนแบบนี้ก็มีนะครับ เป็นแบบโคนเป็นเนี่ยโคนคุกกี้นะครับ แล้วก็เป็นวิปครีมชีสชาเขียว มีคิทแคทมีโมจิอะไรแบบนี้ครับ มี soft cake ญี่ปุ่นอยู่ เป็นฐานด้านล่างด้วยนะครับ มีก็มีรสสตรอเบอรี่ด้วย จะมีเป็นซูเฟ่ cheese cake ด้วยนะครับ แบบนี้ทั้งปอนด์นะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาท เมนูเครื่องดื่มก็มีนะครับ และนี่ก็เป็นเมนูที่ผมสั่งนะครับได้แล้วครับผมเป็น creme brulee double cheese นะครับ นี่ burn ชีสมาแบบละลายเยิ้มๆเลยนะครับ นี่จานยังอุ่นๆอยู่เลยนะ อืม นี่เลยเรามาดู texture เนื้อกัน โหนี่ข้างบนคือแบบ creme brulee กรอบๆเลยนะครับ กิน creme brulee เขาต้องตีอย่างนี้ใช่ไหมทุบให้มันแตกนี่ แล้วก็ ตัดกิน อืม คือแบบ หอมนะ หอมแบบ หอมหอม burn อะที่เขา burn น้ำตาลอะแบบ กลิ่นหอมแบบหอมไม่ไหม้นิดๆกำลังดีคาราเมลไม่ไหม้เนาะ ก็คือตรงเนื้อ cheese cake จะมีความเย็นๆนะครับ แล้วก็ด้านบนที่ burn มาก็จะอุ่นๆ ผมว่า cheese cake ก็หวานกำลังพอดีพอดี แบบ ไม่หวานเกินไปแล้วก็ มีติดเปรี้ยวนิดๆแบบนิดๆนิดๆให้ให้พอแบบรู้ว่ามันคือเป็นชีสเนาะ รวมๆก็คือดีนะครับ แต่คำแรกคือแบบคำแรกคือประทับใจเลยมันแบบมีกลิ่น burn คาราเมลหอมๆอย่างเงี้ย ชิ้นนี้คือราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็เทียบกินไปจะหมดอยู่แล้วเนี่ยเทียบขนาดจานกับมือแล้วก็ชิ้นเค้กประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอหยุดไว้ที่ร้านที่สามแค่นี้พอก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้คือโควต้าของหวานเดือนนี้เนี่ยหมดหมดไปกับวันนี้แล้วนะ หมดแล้วนะกินของหวานหลังจากนี้ไม่ได้แล้วนะต้องเว้นไปเดือนหน้าเลยนะไม่งั้นแบบน้ำตาลในเลือดเกินเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องกลับไปทำ cardio แบบรัวๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับผมขอฝากไลค์แชร์และ subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ